มาแล้วนะฮะโอ้โห นี่
สุดยอด ซุปเปอร์ฮีโร่ยังไงนะ
อยู่นี่อยู่นี่
เท่เลย
เอาปรบมือกับเขา
ค่ะไปเลยดำลงไปเลยเจ็ดเมตรครึ่งลงไปเลย
Rocket Show
สุดยอดสุดยอดชอบใจปรบมือดังๆให้กำลังใจกับทีมนี้ได้เลยค่ะ
เออ ครับ วันนี้เขาจะไปส่งรอยยิ้มให้กับท่านผู้มีเกียรตินะครับผมนะฮะว่าโลมาปากขวดขนาดใหญ่ลักษณะลำตัวไม่โตเต็มวัยจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณหนักกว่าห้าร้อยกิโลนะครับ
ใช่แล้วค่ะ สำหรับความน่ารักของน้องโลมานะคะท่านใดที่ชื่นชอบชื่นใจนะคะอยากถ่ายรูปเป็นที่ระลึกติดต่อเจ้าหน้าที่ได้หลังจบการแสดงค่ะ
เฮ้ยถ่ายรูปด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
จบโชว์
จบโชว์ถ่ายรูปได้เลย อ่า
เอาละครับตอนนี้นะฮะมาแล้วนะครับกลับมาถือว่าพวกเขาให้ความสนุกและกำลังใจ ดู เอา